เคยเจอปัญหากับการใส่แว่นตาคู่โปรด แล้วแว่นตาตกแบบนี้ไหมครับ จะเป็นแว่นแบบไหนก็ไม่ตกอีกต่อไป ผมมีตัวช่วยครับ ที่สวมกันลื่นกับแว่นตาคู่โปรด สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไปแบบนี้ครับ เรียบร้อย ไม่ลื่นอีกแล้วครับ เป็นตัวสวมแว่นตาครับกันลื่น แข็งแรงทนทานครับ ไม่ขาดง่ายนี่ครับ จะเป็นช่องเป็นรูเข้าไปแบบนี้ สามารถสวมเข้าไปได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ สวมเข้าไปทำให้แว่นตาเราไม่ตกขอบ เกี่ยวหูได้แน่น แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สามารถยืดเข้ายืดออกขึ้นอยู่กับขนาดของแว่นตาขึ้นกับขนาดของหน้าเรานี่ครับ ตัวนี้เป็นแว่นตาที่หนักๆทำยังไงก็ไม่ตกครับ นี่ แต่ตัวนี้เป็นแว่นตาที่เบาๆ แต่ยังไม่ได้ใส่ครับ นี่บางทีเป็นอย่างนี้ครับ พอกลมมันจะเป็นอย่างนี้ เสียบุคลิก ใส่ได้ทุกตัวครับ ถอดออก เสียบเข้าไป ถอดออก เสียบเข้าไป นี่ครับ ง่ายๆ มีสีขาวสีดำครับ ขึ้นอยู่กับขนาด สีของแว่นตาของเรา นี่ล็อกได้เลย นี่ครับ แต่แว่นตาตัวไหน คู่โปรดใส่ได้ทุกตัวครับ นี่ครับ ใส่ได้หมด จะเป็นแบบหนาๆ ก็สามารถขยายออกได้ครับ นี่ครับ ขยายออกได้สวมเข้าไป แค่นี้เองครับ ตัวนี้จะเป็นตูดเล็ก ขาเล็ก แต่ตัวนี้เป็นขาใหญ่ เปรียบเทียบกัน ตัวขาใหญ่ก็ใส่ได้ครับ บางคนกลัวว่า ยางตัวนี้จะขาด มันยืดยืดหยุ่นได้ครับ นี่สวมเข้าไปให้ดีบอกต่อเลยครับ ที่เกี่ยวหูกันลื่นกับแว่นตาคู่โปรดให้ดีบอกต่อครับ